สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ โหได้ออกมาแล้วได้ออกมาได้ออกมา
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่ไงเรามีแบบโอ้โหเขาเรียกอะไรนะหอคอย
โตเกียวทาวเวอร์โตเกียวทาวเวอร์ใจเย็น
โตเกียวทาวเวอร์ใหญ่มาก
นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ครับน้องหลิน
ซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ
งานอะไรครับ
งานนี้นะคะจะเป็นงาน
สั้นๆเลย
JAPAN TOY นะคะที่ศรีนครินทร์นะงานในเนี้ยก็คือจะมีของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของเล่นของกินหรือว่าของ art toy ต่างๆอิจิบังก็มีด้วย
แต่ที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้เรามาวันแรกของงานเปิดตัวสติกเกอร์ dragonball Z ภาคปีศา
เฮ้ย
จ
อันนี้อันที่สองแล้วดิ
ใช่เป็นชุดสองชุดแรกเราสามารถดูลิงก์ด้านบนได้เคยทำรีวิวมาแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นมาก เคยทำรีวิวแล้วแล้วทำขายแล้วแล้วยอดดีมาก
ชุดเนี้ยมันมีความพิเศษกว่าชุดแรกยังไงอย่างแรกเลยนะครับชุดที่แล้วเนี่ยไม่มีฟอยล์หรือไม่มีเลเซอร์จะมีแค่ใบที่การันตีว่าโอเคมีผลิตกี่ใบเท่านั้นเอง
อ่ะ ฮะ ใช่
แต่รอบนี้สติกเกอร์ทุกใบเป็นเลเซอร์หมดเลยเขาจะมีอัตราส่วนนะครับอย่างที่บอกอัตราส่วนก็จะมีอัตราส่วนต่อ1กล่องจะมีกี่ใบกี่ใบ
อ่ะ
นะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้รอตอนเราเปิดแล้วจะดูว่ามีเท่าไหร่
อยากเปิดแล้วอ่ะตื่นเต้น
แล้วยังไม่พอ
ครับ
ชุดนี้เก็บเลเซอร์ครบทั้งเล่ม
ทำไม
บอกให้เลยรางวัลใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีกก็ลองไปติดตามที่เพจ G2 แล้วกันว่ารางวัลเขาจะเป็นอะไรเดี๋ยวกติกาจะออกแต่วันนี้เป็นวันเปิดตัวและวัน
ค่ะ
pre-order วันแรกนะครับ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันไปข้างในว่ามีอะไรไปกัน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเดินดูคิวนะครับที่ต่อขอลายเซ็นน้าต๋อยนะครับว่าคิวมันยาวขนาดไหนเราไปดูกันนะครับนี่เดี๋ยวนะ โอ้โห ยาวมากครับสุดยอดเดี๋ยวเราต่อคิวเพื่อเจอน้าต๋อยกันไป ตอนนี้เรากำลังจะขอลายเซ็นน้าต๋อยครับ
เย้
เย
ตื่นเต้น้มากเลยได้เจอตัวจริง
วันนี้หลินอะไรคะอะไรคะ
จริงๆอ่ะหลินอยากจะเป็นรูปหน้ากากทักซิโดอ่ะหลินอยากให้เขาพูด
อ๋อแต่ตอนนี้เรานี้ก่อนเลยครับ
ว่าไงอุซางิ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราต้องโอ้โหลงรักปลอดภัยครับขับขี่ปลอดภัย <laughs> ขอขอบคุณครับ โอ้ นี่ดูโอ้
มีภาคหน้ากากทักซิโดมากๆเลย โอ้ว่าไงอุซางิ <laughs> อะไรนะคะ ใช่ ไม่ค่อยได้ยินเสียง
น้าต๋อยครับขอเสียงหนึ่งได้ไหมครับ
สารมูลระวังนะแปลงร่างสู้กับมันได้แล้วสารมูลอย่าอยู่เฉยสิ
โอ้ เข้ากันครับ
วินแล้วชีวิตฉัน วินแล้ว
ไม่ จะขอพายฮีโร่ไม่ได้กระดากาทักซิโดแทน แก แย่งซีนฉัน
วินแล้ว
ป้าเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันป่ะ โอ้โหหลิน น้าต๋อยเสร็จแล้วแล้วหลินก็มาช้อปปิ้งเลยครับ
ค่ะไม่ได้ช้อปปิ้งเงินพี่ชาย
ก็แกไถ่ฉันน่ะ ตอนนี้น้องหลินนะครับก็กับพี่โบมาอยู่บูธ G2
เย้
นะครับมาถึงปุ๊บก็ใส่เสื้อกันอะไรคนละตัว
ก็เบาๆอ่ะแกเสื้อสวยๆมัดยอมอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเสื้อฮูดนะครับจะเป็นนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็น
หุดเท่ๆแบบซีโว
นะก็จะเป็นฮูดนะลายฟิเซอร์นะ
ของหลินก็ลายจ้ำม่ำ
วันนี้เรามาไม่ใช่มาแค่มาซื้อเสื้อครับ
มาทำอะไรอ่ะ
มาดูสติกเกอร์ครับที่เราคุย
เฮ้ยสติกเกอร์ใช่ไฮไลท์เลยคุณ
นี่เล่มใหม่เล่มใหม่อันนี้เขาเปิด pre-order แล้วนี่
เปิดแล้วนะไป pre กันหรือว่าถ้าเกิดใคร pre ไม่ทันยังไงร้านเราก็ต้องมีเอามาลงอยู่แล้ว
นะอันนี้นะครับเป็นสมุด dragonball นะครับภาคฟรีเซอร์นะครับนี่ที่ใส่เลย
นี่หลินอยู่ภาคเดียวกับพี่โบ
นี่ คนละภาคคนละโลกเขายังไม่เกิดถ้าดูข้างในนะครับก็จะมีสติกเกอร์จะมีในเล่มประมาณนี้นะเขาให้มีเล่มตัวอย่างให้ดูนี่บอกให้เลยว่า
โอ้
น่าสะสมนะครับบอกให้เลย
แต่ว่าตัวสติกเกอร์คือรอเซอร์ไพรส์ตอนคุณซื้อมานั่นเอง
รอเซอร์ไพรส์ นี่ตอนจบเป็นอย่างนี้
โอ้นี่โอ้โหลูกแก้ว
ลูกแก้วนะครับตอนนี้เปิด pre-order นะในเพจ G2 นะก็เราไปเข้าดูก่อนถ้าเกิด pre ไม่ทันเรามาซื้อที่ไหนครับ
Shopee Spirit Toy ค่ะ
ถูกต้องครับมา
รอยินดีต้อนรับอยู่
นะครับมายังไม่พอ ดูรูปแบบกล่องนี่เลยครับกล่องตัวอย่าง
โอ้กล่องมาหู
เปิดมานะครับก็จะมีซองตัวอย่างบอกเดี๋ยวเราจะเจอในอนาคตนะครับนี่เลย
ด้านหลังด้านหลัง
นี่มีด้วย
โอ้
บอกเลยว่ารีบจองเลยนะรอบนี้สะสมครบปุ๊บ
นี่
ของรางวัลบอกให้เลยว่า limited มากติดตามได้ที่เพจ G2
G2 แนะนำเลยอ่ะ
นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำสติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่
ก็จะเป็นใบธรรมดาหมด ชุดนี้พิเศษ
ก็คือ
จะมีใบเลเซอร์
ไหนมีของไหม
มีครับมาให้ตัวอย่างมาแล้วครับอันนี้เลเซอร์อันนี้ใบธรรมดา
ใบธรรมดา
แต่มีอีกใบหนึ่งเรียกว่าใบโฮโลแกรมครับ
โฮโลแกรมนี่คือไอ้ที่มันเป็นแบบ แบบใหญ่ๆเลยปะ
เก
เก็ดๆเลยอ่ะ
ตอันนี้เขายังไม่ให้ออกมาเรามาดูตัวกันก่อนว่าตัวนี้จะได้ยังไงและตัวนี้มาจากไหนตัวนี้ก็คือจากภาคแรกนะครับที่เราเคยสะสมกันปกติก็จะมีอย่างเงี้ยปกตินะครับ
อ่ะ อ๋อ
คือได้กันปกติก็คือเปิดซองมาก็ปกติ
ก็คือเปิดมาก็จะมีแบบเนี้ยแหละแล้วทำไงถึงได้อย่างเงี้ยคะ
อย่างนี้นะครับก็คือสมมติว่าคุณแกะออกมา2บล็อก
อ๋อเออ
2กล่องจะซ้ำกัน ซ้ำมาแบบโอ้โห9ใบ10ใบถ้าซ้ำกันแบบนี้10ใบเอามาแลกใบเลเซอร์ได้1ใบ
โอ้แสดงว่าใบนี้ก็คือใบที่แบบเทพกว่าธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าฉันเอามาสะสมนะอะไรประมาณนี้
ใช่ก็เหมือนกับ10 ใช่10แลก1
โอ้
อันนี้นะบอกให้เลยว่าโฮโลแกรมเนี่ยก็จะอีกอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นรางวัลของโฮโลแกรมต่างหากด้วย
โฮโลแกรมนี่น่าจะเป็น SSR เลยไหม
ใช่แต่มีทุกใบนะถ้าสะสมโฮโลแกรมครบทุกแบบ ไปติดตามที่ G2 แล้วกันเดี๋ยวถ้าของมาต้องทำคลิปอธิบายว่าแต่ละอันคืออะไรอีกทีนึงเดี๋ยวบางคนเฮ้ยได้มาไม่รู้อะไรเอาไปแปะมั่วซั่วไม่ได้
ได้ เดี๋ยวเราอธิบายอีกรอบหนึ่ง
วันนี้ก็ขอบคุณ G2 นะครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาเอาล่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศในงานว่ามีอะไรบ้างไปกันต่อไป เอาล่ะอันนี้ไม่แวะมาไม่ได้ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าพวกเราอะรีวิวของ Ignite จนแบบว่า lover แล้วอะค่ะรักนะคะ
รักนะคะส่งมาเรื่อยๆนะคะ
แล้ววันนี้ Ignite เขาก็มาเปิดบูธที่นี่ด้วยนะคะซีคอนศรีนครินทร์
เรามาดูกันว่ามีอะไรโอ้นี่สินค้าใหม่มันเป็นอะไรบ้างหลิน
นะ เป็นไรนาฬิกาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะดาบพิฆาตอสูรยุง
เฮ้ยใส่แล้วกันยุง
ใช่ใส่กันยุง
อยากได้จังเลยค่ะ
อีกแล้วมันจะการอะไรกันเยอะแยะ
ส่งมาให้รีวิวได้นะคะ
เอาล่ะอยู่ที่บูธอะไรครับอันนี้สำคัญมากเลยครับ
อยู่ที่บูธยูเมยะค่ะบอกเลยว่าเขานอกจากว่ามีบูธของ Ignite แล้วนะเรามีบูธของยูเมยะมาด้วยนะคะที่นี่เลย
โอ้โห นะครับบอกเลยว่ามีเสื้อผ้าวันพีซนะครับ เต็มไปหมดนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับ
สิ่งสำคัญของเขาเลยนะมีอิจิบัง นะบอกเลยว่าสามารถมาจับได้
เดือดเดือดครับเดือดเดือดเลย
เดือดเลยหลายๆแผงเลยเอามาพาดปุ๊บฉีกไปเลยค่ะ
ป้าป้าป้าเลยครับ เสื้อผ้านะครับของ Deep Express เนี่ยคือบอกให้เลยว่าดีมากต้องมีครับอันนี้
บอกเลยว่าพวกเรามีกันคนละตัวแล้วค่ะ
อยู่ไหนครับน้องหลิน
บูธของ Spirit Toy ค่ะ
บูธเราเองครับวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับบูธเราเนี่ยมีทั้งถุงโชคดี มีทั้งขายกันพา มีทั้งขายขนมจากญี่ปุ่น
โอ้ยมันจะเยอะไปไหนเนี่ย
แล้วเรายังขาดอะไรไม่ได้ครับไฮไลท์ของร้านเราครับ
ก็คืออิชิบังนั่นเอง
1 2 3 เย้
นี่เลยวางแปะตรงนี่เลยเสาเลยค่ะ
นี่เราไปชุดอะไรครับน้องหลิน
นี่ dragonball ค่ะแน่นอนว่าเราก็จะต้องเปิด Ichibankuji dragonball
นี่แน่นอนวันนี้ตีมา dragonball ไหนจะเปิดหนังสติ๊กเกอร์ไหนจะน้าต๋อยเซมเบ้
ใช่ ใช่
ทุกอย่างแล้ววันนี้แจก dragonball ครับผมเย่
เด็กคนไหนเดินผ่านนะคะบอกเลยว่าเราจับมาเล่นทั้งหมดเลยมา
มา
เราหาเด็กเดินผ่านนะ
นี่ไงน้องครับน้องครับมานี่ครับพี่มีอะไร
อยากเล่นอิชิบังไหม
มีนำเสนอดูกล้องนะครับนะน้องครับรู้จัก Ichibankuji ไหมครับ ไม่รู้
ฮะ
แต่รู้หรือเปล่าว่าในนี้มีรางวัล
หนูไม่รู้เลยว่ามีรางวัล
หนูจับก่อนครับใบหนึ่งนะครับมาน้องลินครับฉีกให้ดูค่ะน้องเขาจับแล้ว
นี่หนูลอยปะจิกไปแล้วก็เปิดไป
H ครับ
รางวัล H นั่นเองนะฮะ
อ้าว H อ้าว H นะครับได้ของแล้วครับมองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ ยิ้มยิ้มยิ้มครับยิ้ม่ผู้ชนะหน่อยผู้ชนะหน่อย
นี
เย้โอเค
<laughs> เย่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
น้องคือผู้ที่จะได้เป็นเสี่ยงโชคกับเรานะครับมาตรงกลางครับมาครับ
น้องยิ้มแล้ว
น้องยิ้มเอาไปเลยครับหนึ่งใบครับ เอาละครับน้องหลิมเปิดให้ครับ
นี่หนูเปิดอย่างนี้เลยเปิดมาอ่ะให้หนูฉีก
ฉีกเลยค่ะ G ครับ
จี
มาเลยลายหนึ่ง
จีกระเป๋าสะพายข้าง
พี่ขอนะครับ
เอาเลือกลายหนึ่งไหม
ไหนแต่แกะให้ดูแกะให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงไหนแกะโชว์แกะโชว์ แกะโชว์กล้องหน่อย กิ๊บเก๋ค่ะนี่ค่ะสะพายค่ะเป็นนางงามเลยค่ะลูกสวยไหมคะ
สวยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
น้องยิ้ม ขอบคุณค่ะ
บายบายกล้องหน่อยบายบายกล้องหน่อย
มาใครมาเล่นมั่ง มาเล่นเลยหนูเปิดเลยลูก
เปิดเลยค่ะ
เปิดตามรอยปะเลยลูก
เปิด
เอาเลยลูกว่าจะได้อะไร
ได้อะไร
ไอ
ไอ
เอาเลือกลายเลย
น้องเอาที่กันครับเทพเจ้ามังกรค่ะดีใจเลยไหมดีใจไหมคะ ไปขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้กล้าเราอีกแล้วครับผู้กล้าชื่ออะไรครับ
ผู้กล้าชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณพลครับ
ชื่ออะไรครับ
คุณพลครับ
ขุนพล
ขุนพล
น้องขุนพลมา
ขุนพลครับหยิบมาใบหนึ่งครับน้อง
อันนี้บอกเลยนะว่าเมื่อกี้พ่อผลักไป ลูกไปเลย อ่ะมาเดี๋ยวพี่เปิดให้ก่อนดึงเลย
เปิดเลย
H
H
H ค่ะจิ้มเลยลูกเอาไหน
อันนี้
อันนี้โอเค
โอเค
เฮ้ยน้องยิ้ม
ขอบคุณนะครับ ชอบป่ะชอบป่ะ ชอบป่ะบอกกล้องชอบป่ะชอบป่ะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ชอบครับขอบคุณนะครับมาเลยน้องมานี่มาเลยละครับชื่ออะไรครับ
อลิสค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
อลิส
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 น้องอลิสมา
อยู่ในเมืองมายาใช่ไหมคะ
อันนั้น
อลิส
Alice in Wonderland
in the Wonderland
<laughs> มาหนูฉีกอย่างนี้เลยอ่ะ นี่จ้า ดึงออกมาเป็น G
จี
เฮ้ย G เป็นกระเป๋าสะพายข้าง
เลือกสีเลยค่ะลูก
อ่ะหนูชอบสีไหน
นี่เลยลายนี้โอ้โหสะพายข้างนี่
สะพายสวยนี่อันนี้เอาออกเลยแล้วเอาอันใหม่
อย่างเขาน้องเขามีของอยู่
<laughs>
โอ้โหนางงามค่ะลูกนางงามอลิสค่ะลูกชอบไหมชอบไหมชอบไหมพูดดังๆ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายรู้จัก Ichibankuji ไหมครับ
ไม่รู้จักฮะ
ไม่รู้จักโอเคครับเออแล้วน้องอย่าเพิ่งหนีครับ
อ่ะแล้วน้องจะเดินไป เพราะไม่รู้จักไงเลยต้องมาเล่นกับเรา
ให้หยิบใบหนึ่ง
มันจะมี figure ใบหนึ่งนะหนู
ฉีกเลยครับนั่นแหละครับฉีกฉีก
มันจะ
H ครับ
H นี่จ้า
H อันหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบฮะ
ชอบโอเครู้จัก
ชอบฮะ
dragonball ไหม
รู้จักแค่ชื่อฮะไม่ได้ดูฮะ
โอเคอย่างน้อยก็รู้จัก้ขอบคุณนะครับ
โอ มาเลย
มาเลยมา
ในเนี้ยหนึ่งอันน่ะมันจะมี figure เว้ย
เปิดเลยครับฉีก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 นี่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 
เปิดเลยเปิดเลย ทางนี้เลยลูกศรไอ้พี่โบมา
ฉีก H ครับเลือกเลยรู้จัก
H
dragonball ไหม
ดูครับ
อ่ะชอบตัวไหนหยิบเลย
โอเค ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
มา
โอเคขอบคุณนะครับหนูมานี่มา
มาเล่นกิจกรรมกับพี่มา
หนูชื่ออะไรคะ
กีตาร์
เอ้ยมีน้องเดินผู้หญิงเดินมาอันนี้เป็นพี่น้องกันใช่ไหมหนู
กีตาร์ ฝาแฝดเอาฝาแฝดชื่ออะไรครับอันนี้กีตาร์หนูชื่ออะไรคะ
การ์ตูนค่ะ
การ์ตูนกีตาร์การ์ตูน
ต้ากับการ์ตูน
หยิบคนละใบค่ะรู้จัก dragonball ไหมคะ
รู้จักครับ
ฮะ
เหรอใครเอกเป็นใครพระเอกเป็นใคร
โงกุน
เฮ้ย
แล้วหนูรู้ไหมว่าหนู
เฮ้ยเฮ้ยมหัศจรรย์รู้ด้วยโงกุล
เฮ้ยหนูดู
ดูรู้จัก dragonball ไหมคะ
ไม่รู้
โอเคเข้าใจค่ะ
อ๋อไม่แปลกไม่แปลก
ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกอ่ะน่ามาแล้วเปิดอ่ะเอาน้องสาวอ่ะพี่สาวก่อนอ่ะเปิดพี่เปิดนะอ่ะขออนุญาตนะคะอ่ะหลินเปิดค่ะเดี๋ยวน้องเขาฉีกขาด
งอกุน อ่ะหนูอ่ะดึงเลยหนึ่งสองโป๊ะไอ
ไอ เดี๋ยวพี่โบฉีกให้มา ได้ C
นี่
เฮ้ยคุณชอบ dragonball อ่ะอุ้ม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 ลูกอุ้มอุ้มหน่อยครับ
โหหนักหนักเลยอ่ะ
โอ้ผู้พิชิตค่ะ
อ่ะอันนี้ช่วยกันเลือกนะว่าเอาลายไหน
อันนี้เขางูรู้จักโงกุนให้โงกุนเลยลูก
มีโงกุนไหมไหนดู
นี่ไงโงกุน
นี่ไงนี่ไงอุ้ยน้องหยิบเลย
โอ้ย น้องไม่สน figure เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง
เอางี้
น้องไม่สนโบลี่น้องทิ้งโบลี่เอาโงกุนโอ้ยงองน้องทิ้ง
งั้นเอางี้งั้นพี่เก็บโบลี่ อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ยเอ็นดู
เอ็นดูเอาละจบแล้ว
happy บอกเลยว่า
ก็ตั้งใจว่าอยากให้ เรียกว่าออกนะครับ
ต้องให้ออกถึงปิดไง
ถึงปิดนะครับตอนนี้ก็
แล้วตอนนี้ก็ happy ไปเพราะว่าน้องที่เขาได้รางวัลนี้พ่อเขาไปซื้อของเราต่อ
ใช่ครับก็งานนะครับมีถึงวันที่16นะ
ใช่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่16เป็นวันสุดท้าย
ใช่ยังไงก็มาแต่บอกก่อนว่าวันที่16ของเราเดือดเดือดแน่นอนครับ
เดือด
16แวะมาที่บูธเราครับเดือดเดือดครับตอนหน้าไปเลยมาดูกันนะครับว่าเราจะแจกจะแถมหรือจะทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย